สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่น เสนอ Golf Paradise ร่วม welcome โดย โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณภาพคน คุณภาพสังคม ลิโพ มั่นใจคุณทำได้ ผลิตภัณฑ์ The Lop Spot and Link Bit Defender It's Your Business Defend It และ Jessica Travel เล่นกอล์ฟสนุกนึกถึง Jessica Golf Tour สวัสดีครับ พบกับ Golf Paradise สวรรค์ของนักกอล์ฟทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนสนามกอล์ฟที่ได้ชื่อว่าติดอันดับสวยและท้าทายที่สุดแห่งหนึ่ง บนถนนบางนาตราด สนามกอล์ฟเมืองแก้วกอล์ฟคอร์ส 18 หลุมพาร์ 72 ความยาว 7,015 หลา ออกแบบและปรับปรุงล่าสุดโดยชมิดเคอรี่กอล์ฟดีไซน์ layout สวยและมีการจัดวางน้ำและบังเกอร์ทรายได้อย่างน่าทึ่งทีเดียว และวันนี้เรามีสาวน้อยน่ารัก จะมาแนะนำหลุม signature hole ของสนามแห่งนี้ พร้อมวิธีการเล่นให้กับเราครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกนัทอุศนีเราพัฒนานนท์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยอยู่แผนก Sales and Marketing ที่สนามกอล์ฟเมืองแก้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหลุม Signature Hole ของที่นี่ค่ะ เป็นหลุม 13 พาร์ 5 นะคะ ระยะ 551 หลาค่ะ ก็หลุมนี้จะเป็น dogleg ขวาก่อน แล้วก็เป็น dogleg ซ้ายนะคะ แล้วช็อตแรกนี้ก็จะต้องตีข้ามอุโมงค์ค่ะ และตัวลูกนัทเองก็จะได้ไปวางอยู่ที่ระยะประมาณ 240 หลาค่ะ
I wrote you 8 half letters. You ripped them up but put together. Maybe you don't think we're still friends, but I'm with you everywhere you go. 'Cause everywhere you go is everywhere I go. 'Cause everywhere you go is everywhere.
ค่ะก็เห็นไหมคะว่าสนามเมืองแก้วนี้หลุม Signature Hole นี้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ มันท้าทายนะคะ ก็อยากให้นักกอล์ฟที่ยังไม่เคยลองความท้าทายของหลุมนี้นะคะ มาลองดูค่ะแล้วจะประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่น่าเสียดาย ที่เราไม่ได้จัดการแข่งขันในหลุมพาร์ 5 แต่พาร์ 3 Challenge Skin Game ในวันนี้ ขอบอกว่าห้ามกระพริบตาครับ เพราะดีกรีผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ไม่ธรรมดา ไปพบกับพวกเขากันเลย พบกับผู้แข่งขันท่านแรก มือเจ้าถิ่นของสนามกอล์ฟเมืองแก้วแห่งนี้ คุณตังประวิทย์กิติวุฒิวิทยา เล่นกอล์ฟมา 10 ปีแฮนดิแคป 10
มาเจอเจ้าถิ่นอย่างผมรับรองวันนี้สนุกแน่ครับ
ผู้แข่งขันท่านที่ 2 ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหงทายาทของคุณยอดมนูพมรมนตรี น้องตังมนวัฒน์พมรมนตรี เล่นกอล์ฟมา 5 ปีแฮนดิแคป 9
วันนี้ก็กะจะมากวาดสกินให้ได้ทุกหลุมเลยนะครับ
ผู้แข่งขันท่านที่ 3 สมัครแข่งขันทางเว็บไซต์ inging.com คุณหน่อยบำรุงขันทองใฝ่ฝันมานานที่จะมาพิชิตเซมิโปรตั้มของเราให้ได้สักครั้งในชีวิต เล่นกอล์ฟมา 5 ปีแฮนดิแคป 10
วันนี้มีความมั่นใจครับ จะมากวาดกรีนทั้งหมดครับ
และมือรับแขกประจำรายการที่นักกอล์ฟทั่วประเทศใฝ่ฝันอยากจะมาพิชิต เพื่อความสะใจในชีวิตสักครั้ง เซมิโปรตั้มความน่ากลัวอยู่ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ จนแฟนคลับต้องตามเชียร์เขาจนเหนื่อย เพราะทุกรางวัลที่เซมิโปรตั้มทำได้ จะมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านทันที ร่วมเชียร์และลุ้นของรางวัลกันได้ทุกสัปดาห์ที่ www.inging.com ได้เลยครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับเสื้อ หมวก และลูกกอล์ฟจากผลิตภัณฑ์ Dunlop Sport and Link ถุงมือจาก Fit 39 บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Winding Golf ครีมอาบน้ำและโลชั่นบำรุงผิวจากฮานาโกะบัตรกำนัลเลเซอร์หน้าใสจาก SP Clinic บัตรกำนัลอาหารสุนัขจาก EIT ผลิตภัณฑ์หมูแผ่นจากสอขอนแก่น และเครื่องดื่มลิโพ รับไปก่อนการแข่งขันท่านละ 13,300 บาท และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเมืองแก้วกอล์ฟคอร์ส บัตรกำนัลแก้ไขวิเคราะห์วงสวิงกับโปรวลบขนาดนิด Heartland Golf School สมาชิกนิตยสารกอล์ฟออนกรีน บัตรกำนัลทรีทเมนต์นวดหน้าจากบาโคนี่บัตรกำนัลที่พักจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาและบัตรกำนัลที่พักจากบ้านพิษอุ้มเรือนพี่ต๋องอัมพวารีสอร์ทรวมราคาของรางวัลสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดรับไป 39,700 บาท นอกจากนี้นักกอล์ฟท่านใดสามารถทำโฮอินวันได้ลิโพใจดีมอบเงินรางวัลถึง 100,000 บาทให้ในทุกๆหลุมครับ รวมราคาของรางวัลในรายการวันนี้ทั้งสิ้นถึง 105,500 บาท ถ้าคุณทำได้ รับไปเลย
การแข่งขันพา3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟเมืองแก้วในวันนี้นะคะ อิงอิงได้แบบ หนุ่มจิ้มลิ้มนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของพี่ยอดมนูภมรมนตรี โตขนาดนี้แล้วนะคะ พี่ยอดมนูสบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้เป็นแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหงนะคะอาจารย์เจษฎิส่งมาแข่งขันเรียนรุ่นที่
รุ่นที่5ครับ
ค่ะ น้องตังจากรามวันนี้มั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจ 100% เลยครับ
มั่นใจ 100%นะคะ บังเอิญอีกนะคะ วันนี้ผู้แข่งขันของเราอีกท่านหนึ่งตัวแทนจากสนามกอล์ฟเมืองแก้วก็ชื่อตังเหมือนกัน ตอนนี้น้องตังทำอะไรที่ไหนคะ
เป็น Sales and Marketing ของ นามกอล์ฟเมืองแก้วครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เปรียบชาวบ้านก็สิเล่นกอล์ฟทุกวันเลยอะสงสัยเราจะต้องวิตกกังวลกันหน่อยแล้วเนาะโดยเฉพาะสมิธโปรตั้มวันนี้สงสัยน่าเป็นห่วงอาการน่าเป็นห่วง ส่วนท่านสุดท้ายของเรานะคะ เป็นตัวแทนมาจากพันทิป .com นะคะ คุณบำรุงเป็นวิศวกรชิ้นส่วนรถยนต์อยู่ วันนี้นะคะ เตรียมใจเตรียมตัวมาสู้กับเนี่ยทั้งเจ้าถิ่นทั้งคู่ไหมคะเนี่ย
เตรียมพร้อมครับ
โอ้สมัครมานานเลยใช่ไหมคะกว่าจะได้เรียกมา แต่ก็ยังแบบนะคะมีโอกาสได้มาเจอกับซิวิตั้มตามที่อยากจะได้เจอในวันนี้ และวันนี้นะคะของรางวัลมูลค่า 105,500 บาท ใครจะคว้าไปได้มากที่สุดก็ต้องตามชมตามเชียร์กันนะคะ แต่ที่แน่ๆ รางวัลโฮลอินวันจากลิโพหลุมละ 100,000 บาท 2 หลุม 200,000 ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราผู้กล้ามาท้านะคะว่าใครจะได้รับไป แต่ถ้าไม่สามารถนะคะ ในหลุมที่ 2 ท่านใดตีได้ใกล้ธงที่สุดนะคะลิโพก็เตรียมกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟ ร่ม และกระเป๋าใบนี้นะคะ และตอนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมนะคะเป็นกำลังใจให้สมิธโปรตั้มนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยผู้แข่งขันของเราจากทั้งพันทิปจากรามและก็ตัวแทนซึ่งแบบว่าดูแลสนามอยู่ทุกวันเป็นเซลล์ของสนามนะคะ วันนี้ฝีมือเข้มๆทั้งนั้น ตามชมตามเชียร์ได้เลยค่ะ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าใครจะคว้า skin ในวันนี้ไปได้บ้างกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน ง่ายๆ แค่คุณคลิกเข้าไปที่ www.ingingingscom และลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียว เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ประกาศผล 15 ธันวาคมนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงา ในระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารจัดการกอล์ฟ และหลักสูตรผู้ฝึกสอนกอล์ฟ เรียนที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์มกอล์ฟคลับภูเก็ต สนใจติดต่อ 081 862 4552 เอ็กโคผู้สร้างสรรค์รองเท้ากอล์ฟที่ผสมผสานที่สุดแห่งพลังความยืดหยุ่น และความมั่นคงได้อย่างลงตัว และวันนี้ Echo ได้กลายเป็นอุปกรณ์กีฬาชิ้นหนึ่ง ที่จะทำให้เกมของคุณดีขึ้น Echo Ultra Performance จะเปลี่ยนเกมของคุณให้ดีขึ้น
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
น้ำผลไม้มีวิตามินซีใส่ใจไหวคิวดื่มโอเล่คิวตี้
ทั้งหอมกรอบอร่อย แบบหมูแผ่นบาร์บีคิวอบกรอบตราอองเทร่โปรตีนสูง ไขมันต่ำ อองเทร่หมูอร่อยไม่ธรรมดา
โลกแห่งเกมกอล์ฟทั้งใบจะอยู่ในมือคุณ กับนิตยสารกอล์ฟ2ภาษาที่โลดแล่นยาวนานมากว่า 20 ปี พบกับ On Green Golf Magazine ที่รวมเนื้อหาสาระในวงการกอล์ฟมากที่สุดได้แล้ววันนี้ บนแผงหนังสือทั่วไป
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 1 สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณภาพคนคุณภาพสังคม ผู้ที่ทำสกินได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟลำลูกกาคันทรีคลับ และบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟยูนิแลนด์กอล์ฟแอนด์รีสอร์ทรวมมูลค่าของรางวัลในหลุมนี้ 10,400 บาท วันนี้เรามาเปิดการแข่งขันกันที่เมืองแก้วกอล์ฟคอร์ส สนามสวยในใจผมอีกสนามหนึ่งย่านบางนาตราดกิโลเมตรที่ 7.7 ครับ
ก่อนเริ่มการแข่งขันดื่มลิโพเย็นๆก่อนนะคะ
เห็นน้องแยมโลแล้ว สดชื่นคูณ 2 จริง ๆ ครับลิโพเกิลของเราวันนี้ ชื่นชอบเธอก็โหวตให้เธอกันได้ครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันเซมิโปรตัมก็อธิบายกฎกติกาพาร์ 3 Challenge Skin Game 3ช็อตไม่ลงต้องเก็บ ถ้าเสมอกันก็ไปดวลระเบิดทราย sudden death ครับ และผู้ที่จะได้ tee off ในหลุมนี้เป็นคนแรก
คนแรกครับ สู้ครับ
พาร์ 3หลุมแรก 142 หลาธงปักหน้าค่อนมาทางขวา มีน้ำขวางหน้าและดูครับ บังเกอร์ทรายสวยๆ ดักเกือบรอบกรีนเลยทีเดียว
มีลมจากซ้ายไปขวาแม่หลุมนี้ยากจริงๆ พื้นที่ตกน้อยครับ
เซมิโปรตัมกระบี่ไม้แรกมาในชุดเล้าเมาเช่นเคย ชอบจริงๆครับกางเกงรุ่น Disco Ball Black ของเขา ต้องมาดูฟอร์มของเซมิโปรตัมในวันนี้กัน แหม on กลางกรีนเลยทีเดียว แล้วไปอยู่บนพื้นที่ซ่อมกรีนซะด้วย
โอ้โห หลุมแรกก็สร้างปัญหานะครับ ต้องพัตต์ไกลนะครับ แต่สู้ครับ
ใช้ pitching ตีเข้าไปครับยังไม่เคยทำ hole in one ได้เลยว่าจะที่นี่น่าจะเป็นที่แรกครับ
ทายาทของคุณยอดมนูภมรมนตรีครับ น้องตังหลานคุณแซมยุรนันท์มาในนามโครงการกอล์ฟรามคำแหงรุ่นที่ 5 แหม on ใกล้ธงกับเซมิโปรตั้มอีกครับไม่ธรรมดา
ผมก็กะไว้ถ้าเกิดว่าพลาดก็พลาดไว้ถ้าแบบตีกลางกรีน จะได้พัตต์ไว้ก่อนก็จะได้พัตต์เบอร์ดี้ครับ
ทรายดักหน้าดักหลังเลยสงสัยจะยากมากแต่สู้ครับ จะทำให้ทุกคนประหลาดใจ
ผมก็รอประหลาดใจอยู่ครับคุณหน่อย แล้ววันนี้ฟิต39ก็มอบถุงมือกอล์ฟมาเสริมสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านเช่นเคย แล้วดูผลงาน ประหลาดใจจริงๆครับ on ไกลกว่าเพื่อนเลยครับพี่น้องครับ
ลูกนี้อ่อนไกลครับท่าทางจะเหนื่อยช็อตต่อไป
142 หลาไม่หมูนะครับ เพราะว่ามีทั้งบังเกอร์หน้าบังเกอร์หลังบังเกอร์ขวาด้วย ถ้าไม่แน่จริง ตกน้ำง่ายๆแน่นอนครับ
มาดูคนที่แน่จริงของวันนี้เพราะเป็นมือเจ้าถิ่นครับคุณตัง ผลงานจะสู้น้องตังภมรมนตรีได้หรือเปล่า โอ้โหแน่จริงๆครับตีสั้นออกขวาตกหน้ากรีน
คิดว่าน่าจะได้เปรียบอยู่เหมือนกัน เพราะว่าลายนั้นเนี่ยจากประสบการณ์และขึ้นง่ายกว่า มั่นใจแน่นอน
มือเจ้าถิ่นวางแผนมาดีครับถ้านักกอล์ฟท่านใดอยากมาร่วมสัมผัสกับความท้าทายแบบนี้กับเราก็ขอเรียนเชิญครับดูรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ einging.com
เชียร์ทุกคนค่ะ เยี่ยมค่ะ
มาดูมือเจ้าถิ่นวางแผนชิปเข้าไปดำครับลูกนี้คุณตัง ตกนอกกรีนก่อนแล้ววิ่งเข้ามา ตกลายครับลูกนี้ รู้ตัวเลยครับคุณตัง คุณหน่อยสร้างความประหลาดใจให้กับเราด้วยการออกไกลเหลือเกินมาดูซิว่าจะทำได้ดีแค่ไหน พัดลายลงเนินมาดูจากน้ำหนักแล้วจะถึงหลุมไหม นั่นไงครับขาดไปเกือบ5 ฟุตแน่ มาดูลูกนี้ของเซมิโปรตัมตกลงบนพื้นที่ซ่อมบนกรีนครับจากกฎกติกาข้อ 25-1 สามารถ drop ลูกเล่นได้ในระยะไม่เกิน1 club length โดยที่ระยะห่างจากหลุมต้องไม่ใกล้กว่าจุดเดิมนะครับ พัดลายลงเนินมาลูกนี้แหมให้ซ้ายเผื่อเยอะเหลือเกิน คงจะบ่นว่าทำไมไม่มีลายเลยครับ น้องตังเห็นลายแล้วครับจะทำได้ดีกว่าไหม ให้ซ้ายมาเหมือนกันแล้วดูโอ้โหยังเผื่อซ้ายเยอะอยู่เหมือนกันครับเอาละครับหลุมนี้ต้องสู้กันด้วยพา คุณตาง save par แม่ได้แค่เฉียวหลุมครับ3ช็อตไม่ลงก็ต้องเก็บก็จบไปเป็นคนแรกครับคุณตัง คุณหน่อย save par ระยะประมาณ5ฟุตแล้วดูครับ แม่ความมุ่งมั่นเกินร้อยจริงๆเก็บพาขึ้นแท่นไปก่อนก็ต้องลุ้นกันครับว่าใครจะตีเสมอคุณหน่อยได้ในหลุมนี้และนี่คือเจ้าของกางเกงรุ่นดิสโก้บอลนี่เองเซมิโปรตัมแม่ตีเสมอได้ก็หล่อไปตามระเบียบครับหลุมนี้ น้องตังก็ไม่ต้องพัด สรุปผลหลุมนี้พาชนพาครับระหว่างคุณหน่อยกับเซมิโปรตัมยกยอดสกินและของรางวัลไปรวมกันในหลุมหน้าติดตามไปลุ้นกันต่อในช่วงหน้าครับกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินง่ายๆแค่คุณคลิกเข้าไปที่ www.ingingingscom แล้วลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาทประกาศผล 15 ธันวาคมนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารจัดการกอล์ฟและหลักสูตรผู้ฝึกสอนกอล์ฟเรียนที่สนามกอล์ฟบล็อกปาล์มกอล์ฟคลับภูเก็ตสนใจติดต่อ 081 862 4552
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
โ
OLE.
น้ำผลไม้มีวิตามินซีได้ใจไหวคิวดื่มโอเล่คิวตี้
เพื่อนยายแพรคนนี้แม่ไม่ชอบเลย ผู้หญิงที่ไหนเห็นหน้าก็เกลียดกันทุกคน
ดูหน้าก็รู้
พ่อคะแม่คะ นี่แสงเพื่อนหนูค่ะ
ผู้หญิงกับแสงรักกันได้ ด้วยสเปกตราแบน 60 ที่แบนทั้งแสง ทั้งรังสี UVA UVB
ทั้งหอมกรอบอร่อย แบบหมูแผ่นบาร์บีคิวอบกรอบตราอองเทร่โปรตีนสูง ไขมันต่ำอองเทร่หมูอร่อยไม่ธรรมดา
โลกแห่งเกมกอล์ฟทั้งใบจะอยู่ในมือคุณ กับนิตยสารกอล์ฟ2ภาษาที่โลดแล่นยาวนานมากว่า 20 ปี พบกับ On Green Golf Magazine ที่รวมเนื้อหาสาระในวงการกอล์ฟมากที่สุดได้แล้ววันนี้ บนแผงหนังสือทั่วไป
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 2 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มลิโพ มั่นใจคุณทำได้ ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟราชคามกอล์ฟคลับ และบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟ The Emerald Golf Club รวมราคาของรางวัลในหลุมนี้ 10,300 บาท มาลุ้นความสนุกสนานกันต่อกับพาร์ 3หลุม 2 ระยะ 119 หลาธงปักหน้า มีน้ำวาวเข้ามาขวางเต็มๆ บังเกอร์ซ้าย 2 หลุมคู่ดักทางขวา คุณหน่อยโชว์ฟอร์มเซฟพาร์สุดยอดในหลุมที่แล้วครับ สมัครแข่งขันมาจากทางบ้านเพื่อขอพิชิตเซมิโปรตั้มให้ได้ แล้วดูผลงานหลุมที่ 2 โอ้โห โหดร้ายจริงๆครับ on หน้าหลุมห่างแค่ 3 ฟุตเศษ
น่าจะเบอร์ดี้นะครับแหมพลาด hole in one ไปนิดเดียว
ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจนะฮะวันนี้เบอร์ดี้ครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันครับ รายแรกเขาจ่อคิวเบอร์ดี้ไปครึ่งตัวแล้ว จะตี on ใกล้กว่าไหมเซมิโปรตั้มเอาใจเชียร์กันหน่อยครับคุณผู้ชม แม่ on ตกห่างแค่1คันธงครับ ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นครับเซมิโปรตั้ม
เลยธงไปนะครับ แต่ว่ามีโอกาสเบอร์ดี้ครับ
มาถึงหลานชายคุณแซมยุรนันท์ครับ น้องตังรามคำแหง จะทำผลงานเบียดรุ่นพี่ได้หรือไม่ หลุมนี้ออนสวยกันทุกคนเลยครับแม่
ก็ถ้าตีคนเดียวก็น่าจะพอใจนะครับ แต่ว่าสองคนแรกเขาตีกันไปใกล้แล้วก็ ครับเดี๋ยวไปลุ้นพัตเอาอีกทีครับ
ก็ต้องสู้ครับ อย่ายอมแพ้เป็นเจ้าถิ่น
กดดันซะงั้นครับคุณตังณเมืองแก้ว เฮ้อตีเป็นคนสุดท้ายเจอผลงานก่อนหน้านี้เข้าไป มาลุ้นเอาใจช่วยกันหน่อย โอ้โห ผลงานสุดยอดเหมือนกันครับ เอาละครับ หลุมนี้สนุกแน่
ช็อตนี้สวยครับ เข้าไปดำรอวัดลุ้นกับคนอื่นได้เลยบ่เจ้าถิ่นไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
4 ปีกว่าๆนี้ยังไม่มีใครทำโฮลอินวันของอิงแตกเลยนะคะ และในวันนี้ก็อีกเช่นกันค่ะ ก็ยังอยู่ค่ะเหนียวแน่นมาก แต่รางวัลใกล้ธงวันนี้นะคะ วิศวกรหนุ่มนะคะ ผู้ประกอบชิ้นส่วนรถยนต์นะคะ คุณบำรุงสามารถตีรางวัลใกล้ธงได้ นี่โพก็ใจดี มอบกอล์ฟเซ็ตซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟร่ม และกระเป๋าใบนี้ให้นะคะไปอวดเพื่อนๆเลยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
On ใกล้สุดก็ต้องคุณหน่อยครับ ทุกคน on ระยะพัตต์เบอร์ดี้กันหมด ต้องดูลายให้ละเอียดหน่อย น้องต่างพัตต์เบอร์ดี้ลายลงเนิน โอ้โหหลุดซ้ายไปนิดเดียวครับ แหมมีเสียวทีเดียว ก็ขอเก็บพาจบไปก่อนครับ น้องตัง มาลุ้นเจ้าถิ่นพัตต์เบอร์ดี้ระยะ1คันธงไล่ลงเนิน ให้น้ำหนักหยอดมา สั้นไปเยอะเลยครับ แม่แรงอีกนิดน่าจะเบอร์ดี้ได้เลย เสียดายครับจบแค่พาร์ครับคุณตัง คนนี้ครับยืนรอสังหารเบอร์ดี้อย่างเดียว เหลือเซมิโปรตัมเป็นความหวังหนึ่งเดียวที่จะเบรกคุณหน่อยได้นะครับ แล้วดูโอ้โหเผื่อขวาไม่มีขวาเลยครับ ไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ แหมต้องจบแค่พาร์ครับแล้วไปรอแช่งให้คุณหน่อยพัตต์เบอร์ดี้ไม่ลง ลูกคุณหน่อยมีลายขวานิดๆนะครับบีบหัวใจเหมือนกันพัตต์เบอร์ดี้ลูกนี้ถ้าไม่ลงต้องไประเบิดทรายตัดสิน แล้วก็ไม่มีปัญหาครับพัตต์ดีจริงๆครับ
เบอร์ดี้ครับ สุดยอด
กลายเป็นแชมเปี้ยนชิพพัตต์ในวันนี้ของคุณหน่อยไป
จากตื่นเต้นนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นดีใจครับ <laughs> ทำได้ครับเบอร์ดี้ชนะเซมิโปรตัมแล้วครับ
การแข่งขันพาร์3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟเมืองแก้ววันนี้นะคะ เราก็ได้ผู้ที่กวาดรางวัลในรายการไปหมดเลยนะคะหลุมสุดท้ายนี่เบอร์ดี้ด้วยฝีมือจริงๆนะคะไม่โชคเนาะ ค่ะ วันนี้รับของรางวัลไปทั้งสิ้น 78,800 บาทค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ กลับมาเล่นอีกทั้ง 18 หลุมที่สนามกอล์ฟเมืองแก้วมูลค่า 10,000 บาทค่ะ รับบัตรแก้ไขและวิเคราะห์วงสวิงจากโปรวันลบขนาดนิดนะคะ จาก Highland Golf School อีก 1 ใบ พร้อมกันนี้นะคะ ทางโปรต่ายก็มอบนิตยสารออนกรีนให้ไปอ่านนะคะอีก 1 ปีค่ะ และบาโคนี่นะคะมาวัดหน้าใสให้ 1 คอร์ส พร้อมกันนี้นะคะ โรงแรมฮิลตันสปาแอนด์รีสอร์ทนะคะ มอบห้องพักให้ 1 คืน พร้อมกับสปาทรีทเมนต์ให้อีก 1 วันเลยค่ะ และไปพักผ่อนแบบสบายๆนะคะ ที่บ้านอัมพวารีสอร์ทนะคะ บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋อง สัปดาห์หน้ามาตามชมตามเชียร์กันต่อนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มีโอกาสมาร่วมสนุกในรายการ Golf Paradise เพียงแค่ง่าย ๆนะคะ ส่งประวัติรูปถ่ายของท่านเข้ามาที่ www.inging.com หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ pantip.com ห้องสุพัชลาไสยและสัปดาห์หน้ามาตามชมกันต่อนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มาปะทะมือกับเซมิโปรตัมค่ะ
Golf Paradise สวรรค์ของนักกอล์ฟวันนี้ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา โดยการสมัครเข้าแข่งขัน หรือร่วมรุ้นของรางวัลกับเซมิโปรตัมและร่วมโหวตลิโพเกิร์ลโดยติดตามรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ einging.com ครับ พบกันใหม่ทุกวันพุธเที่ยงคืน 45 กับเรื่องราวดีๆในเกมกอล์ฟกับเรา Golf Paradise สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ